อ่ะเดี๋ยว เด็กๆเรียนเชิญเข้าห้องประชุมด้านนี้เลยค่ะระหว่างที่เรารอรถรางนะคะ
โอ้ยเคยมาแล้วอยู่เนี่ย เคยมาเลย
เด็กๆคะเนื่องจากว่าโรงเรียนเร่งนะคะเวลานะคะขอความกรุณาเด็กๆเข้าห้องฟังบรรยาย ด่วนเลยนะลูกนะระหว่างที่รอรถรางมานะคะ ใช่ไหมคะ คนละที่ค่ะขนาดนั้นเลย ตูมอาจารย์บอกว่ามีเวลาให้เร่ง เร่งค่ะแป๊บนึงนะคะเพราะว่าเดี๋ยวรออีกสักสองคันที่มาพร้อมกันจะได้ไปทีเดียว เดี๋ยวเชิญค่ะกลุ่มแรกจะอยู่ในอาคารต้อนรับก่อนนะคะเด็กๆ เชิญเลยค่ะเชิญเลยนะคะ เด็กๆคะขอความกรุณาเข้าอาคารต้อนรับก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยออกมาดูนะลูกนะ เพราะว่าอาจารย์จะต้องเวลานะโอเคนะคะเข้าใจไหมลูก สองร้อยสามสิบแปดคน
แล้วไป
เพราะว่าเดี๋ยวรถรางกำลังจะทยอยขึ้นมา เดี๋ยวช่วงที่เรารอรถรางเราจะขออนุญาตให้ชมภาพบรรยากาศนะคะเชิญสัมภาษณ์ก่อนนะคะ เดี๋ยวรบกวนเรียนเชิญเข้าห้องฟังบรรยายก่อนนะลูก ด้วยนะคะพบกันอีกแล้วนะคะจากโรงเรียนอะไรนะคะดังๆ โรงเรียนนี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วมาแล้วน่ารักมากๆและหวังเป็นอย่างยิ่งว่ากลุ่มนี้จะต้องน่ารักเหมือนกลุ่มที่แล้วนะคะวันนี้มีปอไหนมาบ้างคะ โอเคกำลังจะขึ้นมารับเรานะคะ แล้วก็เรายังเหลือรถบัสของทางโรงเรียนอีกหนึ่งรถบัสที่ยังมาไม่ถึง ระหว่างนี้ที่เรารอรถรางและรอเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวพี่จะขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะพี่ชื่อพี่พร ถ้าสวยจะได้นั่งรถราง ถ้าสวยดังจะได้นั่งรถราง ถ้าถ้าสวยค่อยๆจะพาเดิน ถ้าไม่สวยเลยก็ตัวใครตัวมัน สวยไหม สวยมากสวยมากนี้ชื่อน้องอะไรคะ น้องอะไรนะลูก น้องปืน ปืนครับ โอเคเดี๋ยวพี่รบกวนเวลาไม่มากเพราะว่าเดี๋ยวอาจารย์นะคะเดี๋ยวพี่จะขออนุญาตใช้เวลาประมาณสามนาทีให้น้องๆได้ดูวิดีโอของทางศูนย์ภูพานของเรานะคะว่าน้องๆจะได้เจอกับบรรดาสัตว์ทั้งหลายที่เรามีการเลี้ยงเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างพร้อมหรือยังจ๊ะ โอเคนะคะรอสักครู่ รอพี่คนสวยก่อนนะคะ พี่สวย
ตลอดทาง ก่อนที่เจ้ากวางจะกลายเป็นอาหารกลางวัน กลับมีสัตว์ลึกลับสามตัวปรากฏกายขึ้น และเข้ามากีดขวางเหยื่อร้าย จากนั้นเจ้าสัตว์ทั้งสามได้แนะนำตัว
ยินดีที่ได้รู้จักมีสุกรภูพาน ไก่ดำภูพาน ส่วนเรา โคทาจิมะภูพาน พวกเราเป็นสัตว์ที่ถูกเลี้ยงดูโดยมนุษย์ และได้รับการพัฒนาสายพันธุ์จากรุ่นสู่รุ่น
เจ้าโคทาจิมะชวนเพื่อนใหม่เข้าไปเยี่ยมชมในสถานที่ที่พวกมันอาศัยอยู่ ซึ่งมีชื่อเรียกว่า ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เจ้ากวางแอบมองมนุษย์เพาะปลูกและดูแลพืชอย่างเอาใจใส่ หลังจากเยี่ยมชมพื้นที่เกษตรกรรมแล้ว เจ้าโคทาจิมะจึงพากวางไปที่บ้านริมน้ำของเป็ดบาบาลี ซึ่งไม่ได้อยู่เพียงลำพัง แต่เป็ดบาบาลีมีเพื่อนอีกฝูงหนึ่ง นั่นคือปลานิลแดง ซึ่งจะว่ายวนเวียนมาคอยรับเศษอาหารที่เป็ดบาบาลีแบ่งให้ทุกวัน จากนั้นโคทาจิมะจึงได้พากวางไปรู้จักกับห่านและไก่พื้นเมือง เป็นกิจวัตรประจำวัน ห่านจะคอยกำจัดวัชพืชที่สร้างความเดือดร้อนให้เหล่าต้นไม้ในสวนผลไม้ เช่นเดียวกับไก่จะคอยกินแมลงที่เป็นศัตรูพืชให้ ถึงเวลาที่เจ้ากวางจะต้องกลับไปสู่พื้นป่า มันร่ำลาเพื่อนใหม่และออกเดินทางไปพร้อมกับเรื่องน่าอัศจรรย์ในดินแดนของมนุษย์ และนี่คือการละครั้งหนึ่งในโลกของจินตนาการ ซึ่งอ้างอิงจากโลกแห่งความเป็นจริง ในดินแดนที่เรียกว่า ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดสกลนคร อันก่อเกิดจากพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระองค์ทรงพัฒนาแหล่งน้ำและผืนป่า เพื่อสร้างความเจริญงอกงามให้แก่สรรพชีวิตมากมาย เหนืออื่นใด ทรงส่งเสริมอาชีพ พัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎร ควบคู่กับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติอย่างสมดุล ก่อเกิดรูปแบบการพัฒนาชีวิตอย่างยั่งยืน บนผืนแผ่นดินอีสานสืบไป เออ ขอกลับมาเล่าเรื่องของเจ้ากวางเพิ่มเติมอีกนิดนึง ขณะที่กวางกลับเข้าป่าไปนั้น คงลืมคิดถึงเรื่องหมีป่า ดังนั้นเจ้ากวางจึงได้ออกวิ่งอย่างสุดชีวิตอีกครั้ง
โอ้ my god เราเจออะไรบ้างคะเมื่อกี้กระเป๋าเงินใครเอามาบ้างคะ โทรศัพท์มือถือกล้องถ่ายรูปดีๆพกติดตัวไว้ตลอดเวลานะคะ เด็กๆพี่ยิ่งเป็นห่วงขนาดผู้ใหญ่นะคะท่านยังเคยทำตกมาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆเนี่ยก็จะต้องดูอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวถ้าอย่างนั้นนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเฉพาะตอนนี้นะคะเดี๋ยวพี่ขออนุญาตในการมอบของที่ระลึกให้กับทางโรงเรียนก่อนนะคะขออนุญาตเรียนเชิญตัวแทนอาจารย์หนึ่งท่านค่ะในการรับมอบของที่ระลึกจากทางศูนย์ผู้บานของเรานะคะขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ สามโอเค เดี๋ยวเราจะให้ทยอยมันเหมือนน้องอีกป สี่ข้างนอกอยู่แล้วใช่ไหมโอเคค่ะนั้นเดี๋ยวป สี่ลุกค่ะลูกลุก แล้วเดินออกตามพี่ตุ๋มก่อนเลยค่ะป สี่ ค่ะ เดี๋ยวเราจะน่าจะได้สามคันน่าจะได้นะคะป ห้าค่ะเตรียมตัวป สี่ก่อนนะลูกนะป สี่ก่อนนะคะพี่ขอจัดระเบียบในการนั่งรถรางนิดนึงเพื่อความปลอดภัยของน้องๆนะคะที่นี่เราไม่เคยมีประวัติรถรางชนกันเหมือนที่สวนสัตว์ขอนแก่นนะคะอาจารย์ไม่มีชนกันคือมีแต่ล้อหลุดนะคะ ระวังระวังระวัง รู้ไหมว่าตอนล้อหลุดกระเทยอยู่ตรงไหนกระเทยก็บรรยายอยู่ค่ะเด็กๆขาอยู่ด้านหน้า และทันใดนั้นเสียงกรี๊ดก็ดังขึ้นพี่ก็ตกใจงงว่าเอ๊ะเขากรี๊ดอะไรกันล้อของพี่หลุดไปตุ้ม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 ตรงนู้นแล้ว แล้วคณะของพี่ก็กระโดดลงจากรถรางหมดเลยหรือ อย่าแรง อย่าแรงเข้าใจคำว่าแรงไหมลูกเออ ให้มันเข้าใจดีๆนะพอถึงเวลาเราบอกอย่าแรงอย่าวิ่งวิ่งเขาบอกให้วิ่งเดินแบบนี้ นะคะอย่าสับสนนะคะแค่พี่สับสนทางเพศของพี่พี่ก็ปวดหัวแล้วนะคะน้องอย่าสับสนกับพี่ป ห้าพร้อมยัง โอเค stand up please ออกทางประตูขวามือ
เอาใหม่ พวกพวกขอทาน เด็ดเด็ดเด็ดเดิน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 ชิดเด็ดนะ ตอนนี้ เฮ้เดินเดิน
ได้ยินเสียงพี่ไหมคะ ดัง
ก่อนนิดนึง
ค่ะ โอเค น้องๆคะได้ยินไหมข้างหลัง ค่ะ ตอนนี้เราขึ้นรถรางนะพี่เอลิซ่านะคะ วันนี้ก็จะพาน้องๆทุกคนนะคะ เที่ยวชมศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะคะ เป็นยังไงบ้างคะเข้าไปชมวิดีทัศน์ด้านใน กับพี่พอลล่าสุดสวยสู้พี่พอลล่าไม่ได้ใช่ไหม ค่ะ อ่า ทางด้านซ้ายมือของน้องๆนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะคะ ตัวนี้เป็นสวนสาธิตสมุนไพร มีสมุนไพรหลายชนิดนะคะ ข่าตะไคร้ตะเอ่อกระเทียมขิงนะคะ เสลดพังพรนะคะ ตัวนี้เราจะส่งเสริมด้านสาธารณสุขนะคะ การนวดแผนไทย ที่นี่เรามีการนวดแผนไทยด้วยนะคะ ตรงนี้เห็นเป็นอ่าถนนสีแดงๆนี้นะคะ ตัวนี้เราจะทอดไปที่อ่างเก็บน้ำตาดไทยใหญ่ เป็นอ่างเก็บน้ำแรกที่พระองค์ท่านดำริให้สร้างขึ้น เพื่อนำน้ำมาใช้ในศูนย์ อ่า ส่วนด้านขวามือน้องๆ ตรงนี้เห็นสีเขียวสีแดงไหม อ่า ตัวนี้ก็คือการปลูกป่าสามอย่างได้ประโยชน์สี่อย่าง อย่างแรกปลูก ไม้เศรษฐกิจเป็นไม้สัก ไม้ที่สองปลูกเอ่อตะ ปลูกเอ่อไม้ไผ่นะคะ ใช้ได้ประโยชน์เอ่อใช้ประโยชน์ได้ทุกส่วนนะคะ ส่วนไม้ที่สามจะเป็นสะเดา ไม้กินได้นะคะ อ่ากระถินนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นกิจกรรมยางพาราเราจะปลูกยางพารานะคะ แล้วก็เราจะเปิดอบรมด้วยนะคะ การกรีดยางพารานะคะ อ่า ส่วนต่อไปนี้นะคะ ตัวนี้เป็นการอนุรักษ์อ่า พันธุกรรมสัตว์นะคะ ตัวนี้เราจะเลี้ยงนะคะ เราจะอนุรักษ์พันธุ์เขาก็คือไก่ฟ้านะคะ มีไก่ฟ้าหลังเทาแข้งแดง ไก่ฟ้าหลังเทาแข้งดำ ไก่ ฟ้าหลังขาว ไก่ฟ้าพญาลอ แล้วก็มีนกยูงด้วย ด้านในจะมีหมูป่าด้วยนะคะ อ่า ไม่ได้ชมค่ะ ไม่ได้ชมต่อเลย อ่าส่วนด้านขวามือน้องๆนี่นะคะเป็นศูนย์ศึกษาและพัฒนาการประมง ไปปศุสัตว์ค่ะไปปศุสัตว์เลยไม่ลงนะคะ ตัวนี้เป็นเอ่อด้านประมงนะคะ เราไปก่อนนะคะ ตัวนี้มีการให้อาหารปลาคาร์ฟด้วยนะคะปลาคาร์ฟเรา เราจะไม่ให้โดยการหว่านอาหารให้เขาแต่เราจะ ใส่ในขวดนะคะขวดนมแล้วก็ให้เขาผ่านขวดนมนะคะ ด้านซ้ายมือค่ะน้องๆตัวนี้เราปลูกพืชแบบสดจะมีตอนนี้เราปลูกกาแฟด้วยนะคะตอนนี้สุกแล้วกินได้อยากกินไหม มาเร็วกว่านี้พี่จะให้ชิมนะคะตอนนี้ไม่มีเวลานะคะ ใช้เวลาน้อยเหลือเกินข้าวที่ศูนย์ภูพานของเราที่เด่นๆเลยนะคะพลาดไม่ได้คือ ข้าวพันลืมผัวนะคะ น้องๆใครมีผัวบ้างคะยังไม่มีหรอกรุ่นนี้นะคะ พันลืมผัวนะคะ เป็นพันข้าวเหนียวนะคะแต่ว่าสามารถหุงในข้าวเจ้าได้เหมือนข้าวเจ้าแล้วก็กินเหมือนข้าวเหนียว อ่าเป็นพันธุ์ที่พิเศษมากแล้วก็กินเข้าไปลืมผัวไปเลยค่ะเพราะว่าอร่อยมากนะคะ ให้ผลผลิตน้อยมากนะคะเราก็เลยเอ่อ แจกจ่ายให้แค่เพียงแค่สองเมล็ด <laughs> อ่า คราวนี้เราตัวนี้นะคะเป็นศูนย์ศึกษาและพัฒนาด้านปศุสัตว์นะคะตรงนี้ เมื่อพูดถึงศูนย์ภูพานเราก็จะพูดถึงสามดำมหัศจรรย์นะคะที่นี่เรามีสามดำมหัศจรรย์ด้วย อ่าดูการ์ตูนไปแล้วมีอะไรบ้างคะ หนึ่งไก่ดำสองหมูดำสามวัวดำนะคะ อ่า ไก่ดำเราถึงแล้วนะคะมีสามรุ่นด้วยกันนะคะมีภูพานหนึ่งภูพานสองภูพานสามนะคะเดี๋ยวเราจะเห็นกัน อ่า ตัวนี้หญ้าอะไรคะอ่าค่ะ หญ้านะคะไม่ใช่ไม่ใช่อ้อยนะคะ เนปีสีม่วงนะคะอ่ะเดี๋ยวเราลงค่ะเดี๋ยวเราลงตรงนี้นะคะอ่ะเชิญค่ะ ใครรู้จักบ้างคะฟักข้าวสีจะออกส้มๆนะคะ อ่าฟักข้าวนี้เรากินนะคะเราเรากินผิวสวยนะคะฟักข้าว อ่าตัวนี้ก็การปลูกผักสวนครัวสามารถน้องๆสามารถทำได้เลยเราจะแซมนะคะผักเน่าหรือชะอม อ่าตามแปลงผัก ใครอยากเข้าค่ายบ้างคะ ที่นี่เรามีศูนย์เข้าค่ายนะคะเป็นโรงเรือนโรงเรือนนอนนะคะอ่า ตัวนี้เป็นกิจกรรมการบำรุงดินนะคะ พ่อของเราในหลวงของเรานะคะ มาขุดดินตรงนี้ค่ะ ดู สองเมตรค่ะ ดูชั้นดินของสกลนครนะคะว่าสามารถปลูกพืชได้ไหม เมื่อพูดถึงดิน ตัวนี้คืออะไรคะ หญ้าแฝกนะคะ มีหลายสายพันธุ์ด้วยกัน แล้วเราก็ปลูก อ่า ตัวอื่นด้วยเพื่อที่จะว่ามาทำเป็น ปุ๋ยอินทรีย์น้ำนะคะ อ่า ปุ๋ยอินทรีย์น้ำไปทำอะไรนะคะ อ่า เราจะนำไป ลดให้กับต้นไม้นะคะ และที่สำคัญคือ ทางด้านนี้ค่ะ เป็นศูนย์วิจัยข้าวค่ะ ข้าวนี้มีข้าวหลายหลายสายพันธุ์มากนะ